สวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมาพบกับรายการตำรับเก่าเล่าเรื่องที่จะพาคุณผู้ชมไปเปิดตำรับอาหารไทยโบราณที่กำลังจะถูกลืมเลือนให้เป็นที่สืบสานและอนุรักษ์ต่อไป วันนี้เรายังอยู่กันที่ตำบลทรงขนองอำเภอสามพราน พื้นที่สีเขียวรายล้อมไปด้วยธรรมชาติผลหมากรากไม้อันเลื่องชื่อนั่นก็คือส้มโอวันนี้จะเป็นเมนูใดไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ น้ำพริกกล้วยน้ำว้าอีกหนึ่งตำรับโบราณอันทรงคุณค่าของชุมชนทรงขนองที่ยังคงอนุรักษ์และสืบสาน จากการนำกล้วยน้ำว้าดิบในชุมชนมาแปรรูปเป็นน้ำพริกที่ทานกับอะไรก็อร่อย ซึ่งในวันนี้ได้รับเกียรติจากคุณระวีวรรณอินแขกมาถ่ายทอดเรื่องราวตำรับโบราณไปชมพร้อมกันเลยครับ
น้ำพริกกล้วยดิบ ก็ความเป็นมาก็ในชุมชนเราก็มีกล้วยน้ำว้ากันอยู่แล้ว ก็คิดว่าจะทำอะไรดีก็เลยเอากล้วยเนี่ยเรามีมาตำน้ำพริก แล้วพริกกระเทียมเนี่ยก็เป็นสมุนไพรอยู่แล้ว สูตรโบราณค่ะ ของคนภาคกลางเลยค่ะ แล้วจะจะสูญหายแล้วเด็กรุ่นใหม่เนี่ยจะไม่ค่อยรู้จักน้ำพริกอันนี้แล้ว สมัยนี้มันก็นานมากนะที่จำได้ที่โตมา จะว่าแล้วแล้วก็หายไปอ่ะเราก็เลยมาไปขึ้นทำมาใหม่อีกทีหนึ่งแล้วของเราก็มีของในสวนอยู่แล้วที่ปลูกกันได้ หากันได้ในชุมชนของเราค่ะ ถามว่าเป็นรุ่นใหม่ไหมก็น่าจะได้นะ มันก็กินทานไม่ยากนะกินกับผักกับพวกแตงฟา พวกมะเขือเนี่ยเพราะเด็กๆก็จะกินส้มตำกันอยู่แล้ว ก็จะมีอันนี้อยู่แล้วในชุมชนเรา แล้วก็หาง่ายปลูกได้ในครัวเรือนด้วยค่ะ มีพริกขี้หนู มีหอมแดง มีกระเทียม มีมะนาว ของนี้ก็อยู่ในสวนเราอยู่แล้ว เราปลูกได้เอง ก็วัตถุดิบเรายืนก็คือกล้วยน้ำว้าดิบ ต้องใช้กล้วยน้ำว้าดิบ ที่ก่อนเราทำเนี่ยเราต้องแช่แช่มะนาวจะได้ไม่ดำค่ะ ปอกแล้วแช่มะนาวก่อนที่เราจะลงมาตำค่ะ จะจะแทบจะจะสูญน่าจะสูญแล้วอ่ะจะรุ่นใหม่จะไม่ค่อยมีใครรู้จัก ยิ่งเด็กวัยรุ่นจะยิ่งไม่ค่อยรู้เลย เพราะมันหายไปนานมากเลย ก็ก็อยากให้อยู่คู่กับ ทรงคนองและในชุมชนของเราค่ะ
เริ่มต้นเตรียมวัตถุดิบ นำพริกขี้หนูสวน กระเทียมไทย หอมแดง คั่วในกระทะ ให้พอมีกลิ่นหอม นำกล้วยน้ำว้าดิบมาปอกเปลือก แล้วแช่ในน้ำมะนาวที่เตรียมไว้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง นาทีก่อน เพื่อไม่ให้กล้วยดำ จากนั้นนำขึ้นมาหั่นเป็นสี่เหลี่ยมเต๋า นำพริกขี้หนูสวน กุ้งแห้ง กระเทียมไทย หอมแดง โขลกให้ละเอียด ตามด้วยกล้วยน้ำว้า และเติมน้ำตาลปี๊บ น้ำปลา น้ำมะนาว โขลกให้เข้ากัน ชิมรสตามใจชอบ ให้ได้หวาน เปรี้ยว เค็ม แล้วรับประทานพร้อมเครื่องเคียง เป็นอันเสร็จ ตำรับน้ำพริกกล้วยน้ำว้า อีกหนึ่งตำรับโบราณที่มีคุณค่าทางโภชนาการ พืชผักที่หาได้ง่ายจากในชุมชน ทำให้ตำรับนี้ยังคงสืบสานและต่อยอดไปได้ จะทานกับข้าวสวยร้อนๆ หรือจะทานคู่กับผักเครื่องเคียงก็ดี ลองนำไปทำตามกันได้นะครับ ในตำรับหน้าจะพาไปเปิดตำรับในที่ใด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดตำรับใหม่ๆ กับตำรับเก่าเล่าเรื่องนะครับ